เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมระดับพิจายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงตอนที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ เจ้ามังกรที่แท้จริงคิดว่าเย่เทียนนั้นคงจะมีความแข็งแกร่งเท่าเดิมนั่นก็คืออาชญะจิตโบราณที่เปลี่ยนแปลงกระดูกไปแล้วสามครั้งซึ่งมันที่ได้กับพลังต่อสู้ระดับสูงสุดของขอบเขตกระแปลงกระดูกห้าครั้งและเขานั้นคืออาชญะระดับทำลายล้างโลกที่เปลี่ยนแปลงกระดูกไปแล้วสี่ครั้งดังนั้นพลังต่อสู้ของเขาจึงไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าเย่เทียนมากนักและเขาได้ทำการชักชวนตัวตนที่ทรงพลังอีกสองสามตนในขอบเขตกระแปลงกระดูกสี่ครั้งอีกด้วยซึ่งในกรณีนี้เจ้าแห่งจุดจบก็ไม่กล้าที่ต่อต้านในเวลาต่อมาเขาได้ทำการติดต่อกับขอบเขตกระแปลงกระดูกอีกสามตนพวกมันทั้งหมดต่างก็มีความแข็งแกร่งในขอบเขตกระแปลงกระดูกสี่ครั้งขอบเขตกระแปลงกระดูกทั้งสามตนนี้ก็คือเจ้าแห่งปีจูนเจ้าแห่งถ้ำมังกรและเจ้าแห่งอันไห่พวกมันทั้งสามมีความใกล้เคียงกับขอบเขตกระแปลงกระดูกห้าครั้งไปอย่างมากพวกมันเองนั้นก็ต้องการที่จะยกระดับเป็นขอบเขตกระแปลงกระดูกห้าครั้งแต่พวกมันไม่มีทางที่จะทำลายพลังการดังกล่าวได้แต่ในครั้งนี้พวกมันได้เห็นความหวังดังนั้นพวกมันจึงทำการร่วมมือกับเจ้ามังกรที่แท้จริงและในวันนี้เจ้ามังกรที่แท้จริงและขอบเขตกระแปลงกระดูกทั้งสามตนรวมถึงขอบเขตกระแปลงกระดูกอีกหลายตนของถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงได้เดินทางมาที่ทะเลไทชวนที่เป็นที่อยู่ของพมนุษย์มันยังมีพมนุษย์อยู่ในที่แห่งนี้ณภายในทะเลไทชวนตัวตนที่แข็งแกร่งของพมนุษย์ได้ทำการค้นพบขอบเขตกระแปลงกระดูกเหล่านี้นอกจากนี้ยังมีขอบเขตกระแปลงกระดูกของพมนุษย์อยู่ในที่นี้อีกด้วยแต่ร่างกายของเราเป็นเย่เทียนนั้นไม่ได้อยู่ในที่แห่งนี้เพราะเขาจำเป็นจะต้องทำการคัดลอกร่างกายขึ้นมาไปครั้งเขาจึงไม่สามารถปล่อยมันอยู่ในที่แห่งนี้ได้แต่เมื่อเย่เทียนได้รับท้าเขาก็รีบพุ่งหน้าเข้ามาในทันทีเหตุใดเจ้ามังกรที่แท้จริงจึงได้นำขอบเขตกระแปลงกระดูกมากมายมาที่ทะเลไทชวนเย่เทียนรู้สึกสับสนเล็กน้อยหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เดินทางมาถึงทะเลไทชวนและได้พบกับเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงและคนอื่นเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงเจ้ามาที่ทะเลไทชวนโดยไม่แจ้งให้ข้าทราบเจ้าคิดจะทำอะไรกันเย่เทียนได้ทำการสอบถามตุ้มออร่าของเจ้ามังกรที่แท้จริงได้แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งทะเลไทชวนดังนั้นจึงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าผู้มาเยือนนั้นไม่ได้มีความหวังดีในขณะนี้เจ้ามังกรที่แท้จริงได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าแห่งจุดจบทะเลไทชวนแห่งนี้ ถูกแบ่งออกเป็นขอบเขตทะเลอาณาเขตที่มีไว้สำหรับพวกเรา มันไม่ใช่ดินแดนของเผ่ามนุษย์ของพวกเจ้า แต่มันอยู่ภายใต้การปกครองของภูเขาซีซามันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเจ้าเลยเย่เทียนตอบกลับเย็นชา เจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงได้ทำการหัวเราะเยาะและกล่าวขึ้นมาว่าภูเขาซีซาก็เป็นหนึ่งเดียวกับพวกเรา ถ้าหากข้าพูดว่ามันเกี่ยวข้อง มันก็ต้องเกี่ยวข้องข้าได้ยินมาว่าเจ้าแห่งจุดจบเราได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ผ่านทางเดินของพวกเรา แต่ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากลับมาได้อย่างไร แต่เจ้าจะได้รับสมบัติดีๆมาอย่างมากมายแน่นอน แล้วมันทำไมล่ะเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับมันไม่มีอะไรหรอกข้าแค่อยากจะได้ทรัพยากรบางอย่างเท่านั้นเมื่อเจ้ามังกรที่แท้จริงได้กล่าวเช่นนี้เขาก็ทำการระเบิดออร่าออกมาราวกับว่าเขาต้องการจะทำอะไรบางอย่างภายในทุกเมื่อและมันก็เช่นเดียวกันกับขอบเขตกระเบินกระดูกกระไดตนตราบใดที่เจ้ามังกรที่แท้จริงลงมือพวกมันก็จะทำการเคลื่อนไหวตามในตอนนี้เย่เทียนได้รู้จุดประสงค์ของเจ้ามังกรที่แท้จริงอย่างชัดเจนเขาไม่สามารถดูหนังดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ได้และอเมริกาที่จะเข้าสู่ดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์อีกแต่นั้นเขาจึงสร้างแนวคิดด้านทรัพยากรที่เย่เทียนมีขึ้นมาบางทีเจ้ามังกรที่แท้จริงอาจจะคิดว่าเย่เทียนนั้นมีพลังต่อสู้เหมือนกับเมื่อก่อนเพราะอย่างไรก็ตามรายยุคโบราณมันก็ไม่ใช่เวลาที่ยาวนานมากนะดังนั้นมันจึงไม่รู้ว่าเย่เทียนได้ทำการยกระดับผ่านมาแล้วตุ้มออร่าของเย่เทียนได้ระเบิดออกมาและขอบเขตของเขาก็ได้ถูกเปิดเผยขอบเขตกระเบิดกระดูกขั้นสี่นี่คืออาชญาระดับโบราณที่เปลี่ยนแปลงกระดูกไปแล้วสี่ครั้งรากฐานการเพาะดังกล่าวมันเป็นพลังต่อสู้ที่สามารถที่ได้กับขอบเขตกระเบิดกระดูกหกครั้งและอาจจะสามารถจะเรียกว่าเป็นตัวตนที่อยู่ยงคงกระพันสิ่งเจ้าแห่งความสับสนก็อยู่ในขอบเขตนี้เจ้าแห่งจุดจบท่านนางเข้าใจผิดแล้วเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงรีบกล่าวขอโทษในทันทีเข้าใจผิดอย่างนั้นเลยเจ้าทำการข่มขู่ข้าแต่เจ้าก็พูดว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอย่างนั้นเลยเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาเย็นชาเจ้าแห่งถ้ำมังกรได้ทำการหลบหนีอย่างรวดเร็วเขาต้องการออกจากที่แห่งนี้แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากเขาต้องการหลบหนีต่อนายเย่เทียนมันจะเป็นไปได้อย่างไรตุ้มความว่างเปล่าโดยรอบได้ถูกแช่แข็งและในช่วงเวลาถัดไปเย่เทียนก็ได้ใช้ทักษะการเคลื่อนไหวเพื่อทำการไล่ล่าเขาในทันทีจากนั้นก็ใช้หอกเทพศักดิ์สิทธิ์โบราณเพื่อทำการสังหารเขาในทันที ตู้ร่างกายของเจ้าถ้ำแห่งมังกรได้ทำการแตกสลายและตกตายลงในทันทีเมื่อเห็นฉากนี้เจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงก็ได้สั่นสะท้านไปด้วยทั้งตัวพลังต่อสู้ดังกล่าวมันน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเจ้าแห่งความสับสนเสียอีกพลังต่อสู้ของขอบเขตกระไปกระดูกในขั้นที่หกที่อยู่ในระดับสูงสุดก็ยังไม่ดีเท่าเย่เทียนภายในปัจจุบันเขานั้นเสียใจไปแรงที่กาเข้ามาทำการข่มขู่เย่เทียนเขาจะแอได้อย่างไรถ้าหากเขาสามารถรอดชีวิตในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์และนำทรัพยากรมากมายกลับมาเจ้ามังกรที่แท้จริงรู้สึกเสียใจไปอย่างยิ่งร่างมังกรขนาดใหญ่ของเขาได้คุกเข่าลงและได้ขอร้องความเมตตาเจ้าแห่งจุดจบได้โปรดยกโทษให้ข้าดูพวกเรายังไม่ทำอะไรเลยมันไม่ใช่บาปที่ไม่ให้อภัยได้เอาเป็นแบบนี้ข้าจะทำการโจมตีครั้งหนึ่งถ้าหากพวกเจ้าไม่ตายข้าจะไม่ถือสาในเรื่องนี้เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาแต่อะไรก็ตามพวกเขาจะกล้ารับการโจมตีดังกล่าวได้อย่างไรพละกำลังของเจ้าถ้ำมังกรนั้นไม่ได้อ่อนแอแต่เขาก็ถูกสังหารด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวนอกจากเจ้ามังกรที่แท้จริงแล้วขอบเขตกระบอื่นๆจะสามารถป้องกันได้อย่างไรพวกเราจะต้องหนีไปด้วยกันมันเป็นหนทางเดียวเท่านั้นไม่มีทางที่เขาจะปล่อยพวกเราไปถ้าเขาต้องการที่จะสังหารพวกเราทั้งหมดมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เจ้าแห่งอันไห่ได้ส่งข้อความไปถึงขอบเขตกระแปงกระดูกกระเดือขอบเขตกระแปงกระดูกกระเดือก็ได้กล่าวเห็นดูเพราะถึงอย่างไรก็ตามหากพวกเขาทำการหลบหนีออกไปด้วยกันเย่เทียนก็ยังสามารถสังหารพวกเขาทั้งหมดได้ซึ่งไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเขาได้เลยดังนั้นในขณะนี้ขอบเขตกระแปงกระดูกเหล่านั้นจึงเริ่มทำการหลบหนีไปแม้แต่เจ้ามังกรที่แท้จริงก็ยังทำการขึ้นไปเพราะเขานั้นไม่ต้องการที่ถูกจับตัวทำการหลบหนีอย่างนั้นเลยมาดูกันว่าเจ้าจะสามารถหลบหนีได้หรือไม่เสียงของเย่เทียนได้ดังกึกก้องไปทั่วกระว่างป่าทักษะโบราณจันจอความว่างเปล่าปกผ่านตุ้มความว่างเปล่าบริเวณโดยรอบเริ่มกลับพลิกผันไม่ว่าขอบเขตกระเป็นกระดูกเหล่านี้จะทำการเคลื่อนไหวอย่างไรมันก็ไม่มีทางหลบหนีออกจากบริเวณนี้ได้ทักษะโบราณชั้นยอดนี้มันไม่ได้มีประโยชน์ในการจัดการกับศัตรูที่แข็งแกร่งแต่มันมีประโยชน์ไปอย่างมากสำหรับศัตรูที่อ่อนแอถ้าหากพวกเขาต้องการหลบหนีพวกเขาจะไม่สามารถหลบหนีไปได้ไม่ดีแล้วใบหน้าขอบเขตกระไปกระดูกเหล่านี้ได้เปลี่ยนไปในทันทีความว่างเปล่าได้ถูกพลิกผันและดูเหมือนว่าพวกเขาจะติดอยู่ในวัฏจักรแห่งความว่างเปล่าและไม่สามารถหลบหนีออกไปได้ ตุ้มพวกเขาได้ทำการโจมตีเขาว่างเปล่าอย่างต่อเนื่องแต่มันก็ยังไม่สามารถทำลายได้ตุ้มตุ้มตุ้มขอบเขตกระเป็นกระดูกเหล่านี้ได้ถูกสังหารลงโดยหอกเทพศักดิ์สิทธิ์โบราณของเย่เทียและทันใดนั้นขอบเขตกระเป็นกระดูกอย่างเจ้าแห่งเจิ้นรองเจ้าแห่งอันไห่ก็ได้ถูกฆ่าตายลงเช่นกันโดยไม่สามารถต่อต้านใดๆได้เลยในท้ายที่สุดมีเพียงเจ้ามังกรที่แท้จริงเท่านั้นที่ยังคงอยู่แต่ในขณะนี้เจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงนั้นมีความสำนึกผิดเป็นอย่างยิ่งเขาไม่น่าจะมีความโลภมากถึงขนาดนี้เลยแต่แน่นอนว่าสิ่งนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับตัวเขาด้วยเขามักจะทำการข่มขู่ขอบเขตกระเป็นกระดูกตัวอื่นเพื่อทำการแลกเปลี่ยนโอกาสมากกว่ามันจึงทำให้ตัวเขาเติบโตมาได้ถึงจุดนี้ตามแผนการของเขาในการแย่งชิงทรัพยากรของเย่เทียก็เพื่อทำการยกระดับเป็นขอบเขตกระเบนกระดูกห้าครั้งซึ่งพลังต่อสู้ของเขาก็คงจะไม่ได้อ่อนได้ไปกลัวเจ้าแห่งความสับสนและเขาก็ยังกล้าเข้าสู่ดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์เพื่อที่จะรับโอกาสเพิ่มเติมเมื่อถึงเวลานั้นเขาอาจจะยังยิ่งกลัวเจ้าแห่งความสับสนก่อตาความคิดของเขานั้นดีไปอย่างมากแต่มันก็ต้องล้มเหลวตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเดินทางมาเจ้าแห่งจุดจบขอให้ท่านไว้ชีวิตข้าดูเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงได้ขอร้องความเมตตาเป็นครั้งสุดท้ายแต่อะไรก็ตามสิ่งที่เขาได้รับนั้นคือหอกเทพศักดิ์สิทธิ์โบราณหอกเทพศักดิ์สิทธิ์โบราณได้แทงทะลุศีรษะของเขาทะลวงเข้าไปจนถึงหางมังกรของเขาทะลุร่างกายของเขาในทันทีจากนั้นร่างกายทั้งหมดของเจ้ามังกรที่แท้จริงก็ได้แตกหักกระดูกในใบทุ่นได้แตกสลายและเจตจำนงของเขาก็ได้สลายหายไปดังนั้นในไม่ช้าเขาก็ได้ตกตายทันทีไปที่ถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงกองกำลังระดับสูงสุดเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องมีอยู่อีกต่อไปเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาณถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงกองกำลังระดับสูงสุดนี้อยู่ในทะเลมังกรที่แท้จริงทั้งทะเลมังกรที่แท้จริงมีเผ่าพันธุ์กระแปรเหตุจำนวนมากซึ่งทั้งหมดนั้นต่างก็มีความสัมพันธ์กับถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงซึ่งมันจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสายเลือดของเผ่ามังกรทั้งกาในขณะนี้ขอบเขตกระแปรกระดูในถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงและขอบเขตกระแปรเหตุตัวอื่นยังไม่รู้ว่าเจ้ามังกรที่แท้จริงของพวกเขานั้นได้ตกตายไปแล้วในขณะนี้พวกเขายังคงทำการฝึกฝนตามปกติแต่โดยไม่คาดฝันเหนือถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงมีร่างหนึ่งปรากฏออกมาจากว่างเปล่าซึ่งมันก็คือเย่เทียนเจ้าแห่งจุดจบอย่างนั้นเลยขอบเขตกระเป็นเก้าขาของถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงได้ทำการกล่าวขึ้นมาแต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะกล่าวอะไรบางอย่างเย่เทียนก็ทำการโจมตีให้ทันที ถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมันน่าจะต้องถูกทำลายเสียงคนที่เขียนได้แพร่กระจายไปทั่วทางทะเลมังกรแท้จริงและเผ่าพันธุ์การแปลงโลหิตจำนวนเต็มไปทั่วต่างก็ยิงข้อความดังกล่าวเจ้าหมอนี่เป็นใครกันถึงกล้ามาขู่ว่าจะทำลายถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงกล้ามายั่วโมโหถ้ำสวรรค์มังกรที่แท้จริงแบบนี้มันต้องการลงหาที่ตายอย่างนั้นเธอนับล้านยุคโบราณที่ข้ามีชีวิตอยู่มีหลายต่อหลายคนที่ได้ก่อปัญหาให้กับถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงแต่พวกมันเหล่านั้นก็ได้ตกตายลงทีละคนและในครั้งนี้เองมันก็คงจะไม่มีข้อยกเว้นฮ่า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 ไปดูกันดีกว่าว่าชายหนุ่มที่น่าตกตะลึงคนไหนที่ทำการยั่วยุถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงด้วยพลังเพียงแค่เล็กน้อยเช่นนี้ตาไปกันเถอะข้าเองก็จะไปดูเช่นกันขอบเขตการแปลงโลหิตภายในทะเลมังกรที่แท้จริงต่างก็เดินทางไปยังถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงแต่เมื่อพวกเขามาถึงถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงพวกเขาก็ได้เห็นภาพที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเหนือความว่างเปล่าอันไร้ที่สุดได้มีหอกเล่มหนึ่งร่วงหล่นลงมาจากรุนแรง ตุ้มดินแดนสมบัติของถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงซึ่งครอบคลุมดินแดนอันกว้างใหญ่ได้ถูกโจมตีโดยตรงด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวจากนั้นมันก็ได้แตกสลายพื้นที่ของเผ่าขนาดใหญ่ได้แตกละเอียดและอาณาเขตโดยรอบของถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงก็ได้แตกแยกไปดูก่อนที่สิ่งมีชีวิตในขอบเขตเปลี่ยนแปลงโลหิตจะได้บินออกมาจากถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงพวกมันก็ถูกพัดพาโดยแรงสั่นสะเทือนของพลังที่ไม่สามารถมองเห็นและร่างกายของพวกมันก็ได้ระเบิดออกกลายเป็นหมอกเลือดทีละตัวสิ่งมีชีวิตในขอบเขตเปลี่ยนแปลงโลหิตได้ถูกระเบิดในทันทีพวกมันได้ทั้งหมดแทบจะถูกฆ่าตายในหมู่ของพวกมันมีอัจฉริยะระดับโบราณในขอบเขตกระเป็นเก้าขาที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากภายในทะเลมังกรที่แท้จริงซึ่งเป็นตัวตนที่พวกเขาเคยชื่นชมไปในอดีตและอัจฉริยะระดับโบราณเหล่านี้ที่ผ่านการแปลงเหตุไปแล้วเก้าขาบัดนี้ได้กลายเป็นกลุ่มโลหิตในการรับรู้ของพวกมันเราได้ถูกสังหารลงในทันทีจากผลกระทบที่ตามมาตุ้งตุ้งตุ้งถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงยังคงพังทลายลงมาเรื่อยๆและไม่นานมันก็ได้หายไปอย่างสิ้นเชิงสิ่งมีชีวิตในถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงและขอบเขตกระไปกระดูกทั้งหมดก็ได้หายไปแต่ลงเรือเพียงแค่หุบเหวลึกเข้ามาแทนที่ถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงสายตาคนที่ที่ได้จับจ้องไปทั่วบริเวณทำให้ขอบเขตกระไปเหล่านี้จะต้องคุกเข่าลงปรมาจารย์ในขอบเขตกระไปกระดูกพวกเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตของถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงได้โปรดแต่สังหารพวกเราเถอะ ขอบเขตกระแปรโลหิตเหล่านี้กำลังสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวเพราะเกรงว่าเย่เทียนจะทำการสังหารพวกเขาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการระวังตัวอย่างเช่นเย่เทียนแม้แต่ถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงยังได้ถูกทำลายไปแล้วและพวกเขาจะสามารถต่อต้านได้อย่างไรเย่เทียนได้ทำการฉีกกระชากว่างเปล่าและจากไปอย่างรวดเร็วแต่สิ่งมีชีวิตในขอบเขตเปลี่ยนแปลงโลหิตเหล่านี้ยังคงไม่กล้าที่จะทำการขึ้นไปจนกระทั่งผ่านไปนานพอสมควรพวกเขาจึงแน่ใจแล้วว่าเย่เทียนได้จากไปได้จริงๆและไม่ได้ทำการสังหารพวกเขาถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงได้ถูกทำลายลงแล้วนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ไปอย่างมากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ทำการหลบหนีไปทีละตัวแม้แต่ทำการหลบหนีออกจากทะเลมังกรที่แท้จริงอย่างรวดเร็วเราถ้าหากมีการต่อสู้อีกพวกเขาก็เตรียมพร้อมที่จะทำการหลบหนีไปยังที่แห่งอื่นกล่าวโดยสรุปแล้วแต่หากพวกเขายังไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์พวกเขาก็จะไม่กล้าอยู่ในทะเลมังกรที่แท้จริงหลังจากนั้นไม่นานกองกำลังผู้นำระดับสูงสุดอื่นๆก็รู้ว่าถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงได้ถูกทำลายไปแล้วดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงได้ตัวตึงกองกำลังระดับสูงสุดมากมายอย่างเช่นถ้ำแห่งความสับสนภูเขาซีซาและกองกำลังดูมเบิงได้ส่งขอบเขตกระไปกระดูกไปทำการสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับกองกำลังสูงสุดอย่างเช่นภูเขาโบราณทะเลแห่งความมืดมิดพวกเขาแทบจะไม่ใส่ใจเรื่องราวเหล่านี้แต่แน่นอนว่าพวกเขายังอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยว่าใครกันที่มีความแข็งแกร่งมากพอในการทำลายถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริง และไม่นานพวกเขาก็รับข้อมูลผู้ที่ทำลายถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงก็คือเจ้าแห่งจุดจบในชั่วขณะหนึ่งผู้ทำการตรวจสอบในขอบเขตกระไปกระดูกก็ได้ส่งข้อความไปถามเย่ทีว่าทำไมเขาถึงได้ทำการทำลายถ้ำมังกรสวรรค์ที่แท้จริงสิ่งเย่เทียนก็ได้ทำการตอบคำถามพวกเขาเช่นกันเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงได้นำขอบเขตกระเป็นกระดูกจำนวนหนึ่งมาสร้างความเดือดร้อนให้กับข้าและต้องการจะแย่งชิงทรัพยากรของข้าไปเมื่อเย่เทียนได้กล่าวเช่นนี้กองกำลังระดับสูงสุดอื่นๆก็มีการที่โต้แย้งกล่าวโดยสรุปแล้วเย่เทียนมีเหตุผลที่จะทำการโจมตีมันไม่ใช่การโจมตีที่ไร้เหตุผลดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นจะต้องกลัวว่าเย่เทียนจะทำการโจมตีพวกเขานอกเหนือจากนี้พวกเขาไม่ได้สนใจเย่เทียนมีพลังมากพอที่จะสังหารเจ้ามังกรที่แท้จริงและถ้าหากเจ้าแห่งความสับสนไม่เดินทางกลับมาเขาก็สามารถสังหารพวกเขาก็ได้หากพวกเขาไม่ทำการร่วมมือกันมันก็ไม่ได้มีความหวังที่จะต่อสู้กับเย่เทียนได้ณทะเลอาณาเขตวันกงเจ้าแห่งความมืดเข้ามาทำการเยี่ยมเยียนเย่เทียนเจ้าแห่งจุดจบตอนนี้ความแข็งแกร่งของท่าน สามารถสังหารแม้แต่เจ้ามังกรที่แท้จริงได้อย่างนั้นเลยเจ้าแห่งความมืดได้กล่าวถามข้าโชคดีที่สามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตกระไดเป็นกระดูกสีขาวตาดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ข้าจะแข็งยิ่งกว่าเจ้ามังกรที่แท้จริงเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาข้ารู้สึกอิจฉาจังเจ้าแห่งความมืดได้กล่าวขึ้นมาหลังจากนั้นไม่นานเจ้าแห่งความมืดก็ได้บอกจุดประสงค์ของเขาท่านเจ้าแห่งจุดจบมีข่าวลือว่าท่านได้เข้าสู่ดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์แต่ท่านช่วยบอกข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ให้แก่ข้าได้หรือไม่เจ้าแห่งความมืดได้ทำการสอบถามเขาไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์เลยดังนั้นเขาจึงอยากจะทำการสอบถามได้สิเย่เทียนไม่ได้ทำการไปซ่อนมันเขาได้บอกข้อมูลเล็กน้อยเกี่ยวกับดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ให้แก่เจ้าแห่งความมืดในทันทีและไม่นานหลังจากที่เจ้าแห่งความมืดได้รับข้อมูลเหล่านี้การแสดงออกของเขาก็ได้เปลี่ยนไปเจ้าแห่งจุดจบท่านบอกว่าดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์นั้นแม้ว่าจะเป็นสัตว์นิรันดร์ตัวใดก็ตามต่างก็มีขอบเขตกระไดเป็นกระดูกสี่ครั้งอย่างนั้นเลยและมีขอบเขตกระไดเป็นกระดูกห้าครั้งหรือแม้แต่หกครั้งใช่หรือไม่เจ้าแห่งความมืดรู้สึกตัวตึงใช่แล้วงั้นข้าจะไม่เดินทางเข้าไปเจ้าแห่งความมืดไม่กล้าที่จะเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความตายเขาคิดว่าโชคของตัวเองไม่ได้ดีมากถึงขนาดนั้นเมื่อเขาเดินทางไปถึงดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์เขาคงจะอยู่ได้เพียงไม่นานจากนั้นเขาก็ได้ทำการบอกลาเย่เทียเขากำลังตัดสินใจที่จะอยู่ในทะเลแห่งความมืดมิดต่อไปเพราะอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีคนที่แข็งแกร่งอย่างเช่นเจ้าแห่งจุดจบอยู่ในทะเลแห่งความมืดมิดดังนั้นจะไม่มีใครกล้าทำอะไรกับทะเลแห่งความมืดมิดดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาในด้านของความปลอดภัยไม่นานจากที่เจ้าแห่งความมืดได้จากไปมันก็มีขอบเขตกระแปงกระดูกอีกตนหนึ่งเดินทางเข้ามาเยี่ยมเยียนเจ้าแห่งจุดจบเจ้าแห่งของเป่ากำลังเดินทางเข้ามารูปลักษณ์ปัจจุบันของเจ้าแห่งของเป่านั้นคือชายผมขาวหลังจากที่เขาได้เห็นเย่เทียนเขาก็ได้ทำการพูดคุยกับเย่เทียนเจ้าแห่งของป่าท่านเองก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลของดินแดนแห่งความนิรันดร์ด้วยใช่หรือไม่เย่เทียนได้ทำการกล่าวถามออกมาตรงๆโอ้ใช่แล้วเจ้าแห่งห้องป่าได้กล่าวตอบกลับหานี่สำหรับท่านเย่เทียนได้ส่งข้อมูลของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ให้กับเจ้าแห่งห้องป่าเจ้าแห่งห้องป่าได้รับข้อมูลดังกล่าวจึงได้รีบอ่านและเข้าใจทันทีแม้ว่าดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์จะอันตรายแต่มันก็อัศจรรย์เช่นกันเจ้าแห่งห้องป่าได้ทำการตัดสินใจที่จะออกผจญภัยเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ต่อไปนั้นเกิดอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับผมครับ